ธัมมังปัจจขามิ สังฆังปัจจขามิ ปาริสุทโธเคห
พิธีแยกชู้ พิธีตัดสวาทใช้ตัดสวาทคนรักให้แยกจากกัน ทางที่มีปัญหาทำให้ทะเลาะกันทำให้บาดหมาง เหมือนพิธีบาดแตก พิธีนี้อาจารย์ช่วยสำหรับคนที่ถูกศีลธรรมไม่ได้ไปแย่งใครมา ช่วยเหลือจริงทำให้จริงทำตามตำรา ตามคาถา ตามวิชาที่อาจารย์ได้ร่ำเรียนมา
นี้จากการให้มุนอกแตก พุทธังปฏิฆาธัมมังปฏิฆาสังฆังปฏิฆานะ
กว่าจะได้ผลพิธีแยกชู้นี้ใช้เวลาประมาณ 40-50 วัน ไวสุด 30-40 วัน ปัญหาเบื้องต้นจะทำให้ผิดใจกันในระยะเริ่มต้น หลังๆจะเกิดทะเลาะเบาะแว้งหนักขึ้นเรื่อยๆ และทำให้ต้องแยกทางกันไปในที่สุด
มิ นะให้เกียรติหมูหิขังพุทธันหลังทานีนายะพัดผ้านี้นายด้วยนะ
พิธีนี้อาจารย์จัดคัดเลือกก่อนทำ สอบถามก่อนทำ สามารถโทรปรึกษาตามเบอร์ได้ ติดต่อแอดมินได้เลย